สวัสดีครับมื้อนี้ผมมาชมวิวบรรยากาศ บ้านโนนชมพูนะครับพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศก็สดชื่นเย็นดีนะครับพี่น้องเอ้ย บรรยากาศร่มเย็นสบายครับพี่น้องเอ้ย บรรยากาศสวยงามดีนะครับพี่น้องบรรยากาศสดชื่นดีว่ะ จวด